นี่คือเส้นทางที่ว่ากันว่าสวยชันอันตรายอันดับต้นๆของประเทศไทยครับ
ชันมาก โอ้ โอ้ยสูงมาก
เส้นทางนี้ซ่อนวิวที่นักท่องเที่ยวธรรมดาจะไม่มีวันได้เห็น
ผมลืมความรู้สึกที่ได้ว้าวกับการขี่รถและเจอวิวไปนานมาก
นี่คือหนึ่งในสวรรค์สำหรับนักสำรวจสองล้อที่ถ้าคุณบ้าผจญภัยมากๆคุณจะหลงรักถนนสายนี้ได้ไม่ยากเลย
มันสวยมากโอ้โห
และนี่คือเส้นทางผ่าดอยลอยฟ้าจากแม่สอดถึงเลอตอถึงอมก๋อยครับเส้นทางนี้มีอะไรซ่อนอยู่และการที่ได้ถลำลึกเข้าไปในเส้นทางที่ไม่รู้จักแบบนี้มันได้ประโยชน์อะไรวะ
วันนี้ผมมาตามหาถนนลับเส้นหนึ่งซึ่งเขาว่ากันว่าสวยและอันตรายที่สุดในประเทศไทยเลยนะซึ่งถนนเส้นนี้จะผ่านจากอำเภอแม่สอดไปเลอตอไปแม่ตื่นแม่ละมาดอมก๋อยอะไรพวกนี้ชื่อทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยผมไม่รู้จักเลย <laughs> คือไม่เคยไปด้วยนะซึ่งฝั่งซ้ายของถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนเส้น105ฝั่งขวาเนี่ยไกลไปอีกหน่อยก็จะเป็นถนนเส้นหลักที่เราใช้กันขึ้นเชียงใหม่แต่ว่าวันนี้ไม่เราจะไม่ขับถนนเส้นเดิมๆฮะถนนเส้นนี้เป็นที่เลื่องลือกันในคนท้องถิ่นแล้วก็สายรถทริปมากว่ามันสวยสุดๆเลยล่ะเราจะไปดูกันว่ามันจะสวยแบบนั้นไหมแค่คิดก็ตื่นเต้นละ
ถึงจะวางมาดดูเป็นนัก adventure ผจญภัยขนาดไหนก็ตามแต่เชื่อเถอะผมไม่ได้รู้ทุกอย่างหรอกเผลอๆลงคลิปนี้ไปก็คงมีคนมาโต้แย้งเต็มว่าเส้นนี้ใครๆเขาก็ไปกันมึงเคยมาเหรอ มันก็จริงที่เราไม่สามารถเทียบกับคนเก่งๆเหล่านั้นได้ แต่การที่เราได้ไปเจอเส้นทางอะไรใหม่ๆหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่คุ้นเคยเนี่ย มันยังไงมันก็โคตรน่าตื่นเต้นจนอยากจะแชร์เป็นแบบเนี้ยเข้าใจ
นี่คือปตท.แม่ละมาดฮะเป็นต้นทางที่จะขึ้นเลอตอแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าทางขึ้นเลอตอมันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวต้อง search เอาแหละ เหลืออีก ตั้ง1ชั่วโมง10 นาที11 นาทีกว่าจะถึงเลอตอนะ มันไกลจังอะตอนนี้ผมอยู่ที่ปตท.แม่ละมาดนะ ขับไปอีกนิดนึงก็ จะ เขาจะให้เลี้ยวขวา นั่นแหละเดี๋ยวแมปมันพาไปเอง <laughs> แต่รู้แค่ว่ามันต้องไปตามนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะไปถึงเลอตอกี่โมง นี่ขนาดแค่เลอตอเนี่ย
หลังจากที่ตามแมปมาเรื่อยๆก็จะเจอทางเลี้ยวขวาครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทางเลี้ยวขวามันอยู่ไหนจริงๆเพราะว่าก็ตามแมปมาเรื่อยๆเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางแบบหมู่บ้านล้วนๆเลยครับรถวิ่งสวนกันได้นิดหน่อยนี่ก็คือปฐมบทของทางเข้าเส้นเลอตอนั่นเอง
ตอนนี้ผมอยู่ในเส้นทางที่จะเข้าบ้านเลอตอแล้วครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงจุดไหนของถนนนะ แต่ถนนตรงเนี้ยชันมากครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย ชัน 25% เขาว่ากันว่าถนนเส้นเนี้ยมีเส้นที่ชัน 34% ด้วยนะ นี่อยากลองว่ะ แต่ว่าแบบโหถนนแบบสูงมาก ทุกคนดูนู่น นู่น นั่นคือถนน นั่นคือทางขึ้นนะครับ <laughs> มันสดมากอะทุกคน มันเป็นดอยที่มันสดอะมันไม่มีแบบที่เขาฮิตฮิตกันนะ ไม่ใช่ว่าที่แถวนั้นไม่ดีนะ แต่ว่าถ้านับเรื่องความสดอะ ถนนเส้นนี้สวยและสดมากแล้ว ผมยังไม่เจอของจริงเลยด้วยซ้ำกับถนนสายเนี้ยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกดีกว่า ผมโคตรตื่นเต้นเลยเจอถนนเนี้ย เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเรามา วัดกับเนินนี้กันนะ โอ้ย ตื่นเต้นนะ มีนาขั้นบันไดด้วยนะ ว้าว โอ้ โอ้โห ทางแบบชันมาก โอ้ โอ้ โอ้ย ดูนาขั้นบันไดครับ ว้าว หมดแล้ว เฮ้ยแต่สวยมากครับ เสียดายมาก เสียดายจริงๆ ไม่ได้มาฤดูฝนเนี่ย เพราะว่าวิวตอนที่รถไหลลงมาเราก็เจอกับ วิวนาขั้นบันได ผมว่าสุดยอดมาก
และที่ทุกคนเห็นนั่นคือเนินรับแขกครับ เอาจริงๆมันก็เป็นแค่เนินแรกนั่นแหละ แต่ว่า เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับ สวยมากจริงๆ พอลงเนินมาอีกนิดนึงก็จะเจอหมู่บ้านเล็กๆครับ เป็นนาขั้นบันได เอ้ย ก็ยังพูดยืนยันอีกครั้งว่าถ้ามันเป็นฤดูฝนมันจะเป็นอะไรที่โคตร Amazing เลย โอเค ไม่เป็นไร ก็ขับมาเรื่อยๆ ทางก็จะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆครับ จะขึ้นเขา ลงเขา ขึ้นเขา ลงเขา สลับกันแบบนี้ตลอดเวลาเลย ซึ่งณตรงจุดเนี้ยจะเป็นโซนที่ไม่มีสัญญาณนะครับ เราต้องขับไปตามป้ายอย่างเดียวเลย ตรงเนี้ย มันเป็นสำหรับผมเป็นอะไรที่ลึกลับมากๆ มีอยู่อย่างเดียวที่ยึดถือได้ก็คือป้ายอมก๋อยกับป้ายเลอตอเนี่ยแหละครับ ไม่รู้แหละ พาไปไหนไม่รู้ แต่กูตามป้ายนี้ไปก่อนเลย
ที่ผ่านมาเมื่อกี้จะเป็น เลี้ยวไปที่ตรงไม่ใช่สิตรงไปที่บ้านแม่หละได้แล้วก็บ้านเลอตอเลย9 กิโลผมรู้สึกว่ามันเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆเลยนี่ก็บ่ายโมงแล้วอะยังไม่ถึง เลอตอเลยระหว่างที่ผมกำลัง ตั้งกล้องถ่ายตัวเองอยู่ตรง น้ำตกเนี่ยครับ ใช่ครับ และ สิ่งที่ <laughs> ผมเจอ ก็คือ นี่ครับ วางอยู่ข้างๆเลย ถ้าผมทำอะไรผิดไปก็ ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เพิ่งเห็น ขึ้นมาจากน้ำตกเมื่อกี้อีกนิดนึงก็จะเจอกับเนินครับซึ่งเป็นวิวแบบโคตรสวยอะทุกคน ผมลืมความรู้สึกที่ได้ว้าวกับ การขี่รถและเจอวิวไปนานมากเลยนะครับครั้งสุดท้ายก็ตอนที่ ไปเวียดนามมั้ง จนกระทั่งได้มาเยือนถนนสายนี้แหละมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยมันเหมือนกับ ปลุกความรู้สึกตอนที่เราเพิ่งหัดเที่ยวครั้งแรกมาเลยนะ เสียอย่างเดียวทำไมไม่มาฤดูฝนวะ ผมขี่รถไปได้ประมาณ 200-300 เมตร แล้วก็ ยังไม่ถึงไหนเลยครับเพราะว่า วิวทุกอนู <laughs> มันสวยมากโอ้โห มันสวยจริงๆครับมันสวยแบบ ต้องจอดแวะถ่ายรูปตลอดทางอะทุกคน โคตรตื่นเต้นเลยโคตรชอบอะไรแบบนี้เลยส่วนอันนี้ก็เขาก็จะมีให้จอดรายทางนะครับแต่ว่า ก็ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ตั้งรถไม่ดีแล้วล้มนี่คือรถลงเหวเลยนะฮะไม่มีอะไรกั้นเด้อ เลอตออีกโลเดียว
ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมงแล้ว แล้วผมก็ยังไม่ได้กินข้าวสักมื้อเลยครับ แค่รองท้องมานิดหน่อยก่อนเข้าป่าเท่านั้น แล้วขับไปเรื่อยๆ ก็จะเจอกับด่านของเจ้าหน้าที่ทหารพรานครับ นี่แหละตรงที่มีกรวยเนี่ยนะ ผมอาจจะไม่ได้
ไกลเลยแหละ
กดถ่าย ก็แค่ถามเขาว่า
ได้ครับ
ข้างหน้ามีร้านข้าวไหมครับ
พักตรงนู้นได้ไหมฮะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามีไกลเลย พี่ๆทหารพรานก็เลยเอาข้าวกล่องมาให้ฮะ
โอ้ย ขอบคุณครับ
เป็นข้าวผัดพี่
โอ้โห
แล้วก็อันนี้มีไส้อั่ว
กินดีซะด้วย
ข้าว
<laughs> กล่องเบลเลอร์เลย
โครงการเอาสองกล่องเลยไหมพี่
อุ้ยไม่เป็นไรครับพี่เอาเลยครับ
โครงการหลวงเขา
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> รู้สึกเกรงใจเลย
ไม่เป็นไร
<laughs>
พี่ๆทหารพรานใจดีมากครับเอาข้าวมาให้ด้วยกล่องเบลเลอร์เลยครับวันนี้กินดีซะด้วยครับทุกคน ขณะนี้เป็นเวลา 2:30 ครับทุกคนและเวลา 2:30 เนี่ยผมก็ยังอยู่ที่เลอตออยู่เลยครับหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเพราะว่าผมตาตอนย้อนมากเลยครับถ่ายรูปทุก500เมตรเลยซึ่งมันไม่ได้แล้วผมต้องรีบเดินทางเพราะว่าแม่ตื่นเนี่ยอีกไกลเลยซึ่งการจะข้ามอมก๋อยไปออกบ่อแก้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นคืนนี้ต้องค้างที่แม่ตื่น1คืนเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูระหว่างทางแล้วก็สคิปไปเลยนะเพราะว่าคงจะถ่ายปั้นช็อตไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน
ขอบคุณมากนะครับสำหรับอาหาร <laughs> อยู่ๆก็ได้กินข้าวกล่องดีๆซะงั้น
นี่เดินทางไปไหนต่อครับ
ไป ว่าจะไปนอนแม่ตื่นครับตอนแรกวางแผนว่าจะไปทะลุออกนู่นเลยแต่ว่า ทางมันสวยเกินก็เลยแวะถ่ายรูป ตลอดทางเลย
ครับครับ
<laughs> ได้ครับขอบคุณมากเลยฮะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ ขี่จากตรงที่ผมกินข้าวมาเรื่อยๆก็จะเจอกับสี่แยกหันษานะครับ ผมรู้แค่ว่าผมก็ต้องไปอมก๋อยแหละแต่ว่าทั้งสี่แยกเนี่ยมันก็น่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ที่ดีไม่แพ้กันนะแต่เราไม่มีเวลาขนาดนั้นครับแม่ตื่นเหลืออีกนิดเดียวนี่ขนาดแค่30กว่าโลนับจากเลอตอเนี่ยมันดูไกลมากๆเลยแต่สนุกมากเป็นเส้นทางที่ ไปกันต่อ
ช่วงถนนต่อจากนี้ป่าจะเริ่มเปลี่ยนครับจาก เป็นภูเขาหัวโล้นก็จะเริ่มเป็นป่าอีกแบบนึงแล้วก็เราจะไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆและคิดว่าไฮไลท์ของทริปนี้น่าจะอยู่ตรงนี้นะ
ขับมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับทางลงที่เขาบอกว่าสุดยอดที่สุดก็คือเนิน34องศา <laughs> เราจะให้ดู นี่ฮะ โอ้ แม่เจ้า มันชันอะไรขนาดนี้วะเนี่ยผมเชื่อแล้วว่าทำไมคนเขาถึงบอกว่ามันยากนะมันชันมากดูทางลงดิ เห็นแล้วขนลุกแต่นี่แหละมัน นู่น โอ้ย สูงมาก เหมือนแบบว่า เหมือนไหลลงเขามากกว่าเนินเขาอะ
เป็นเนินที่ไม่น่าเชื่อว่าพอเราได้ผ่านมาแล้วก็มองย้อนกลับขึ้นไปไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนั้นครับเหมือน เราลงมาจากที่สูงขนาดนั้นได้ไงวะ โอเคไม่เป็นไรเมื่อลงจากเขาปุ๊บเราก็จะถึงตัว แม่ตื่นทันทีครับและนี่ก็จะเป็นที่พักของผมในคืนนี้แล้วก็อยากจะบอกว่าหลังจากนี้ก็จะไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับถึงแม้ว่า หลังจากค่ำคืนนี้ก็จะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นกับผม เป็นเรื่องราวดีๆของการที่ได้เจอกับพี่ๆที่น่ารักระหว่างแคมป์ด้วยกัน ซึ่งตรงเนี้ยผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้เลยเพราะว่า รู้สึกว่าการได้ enjoy กับมิตรภาพดีๆอ่ะมันรู้สึกมีคุณค่ามากกว่าต้องมาตั้งกล้องเอา footage อะนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะ ยืนพูดไปแบบนี้แหละเอ้ยยืนพูดวะนะ นั่นแหละผมก็จะพูดไปแบบนี้แหละเอาแบบเรียวๆเลยเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณสะพานแม่ตื่นครับ ค่ากางเต็นท์100 เดียวคุณลุงน่ารักมากๆเลยครับถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้มาก็อยากจะมาแคมป์หรือห้องพักก็มีนะครับ ห้องพักคุณลุงคิดแค่300 บาทต่อคืนเองถูกมากแต่ก็เป็นห้องพัดลมนะ โอเคงั้นคืนนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกัน เจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วดูกันว่าระหว่างทางจากแม่ตื่นขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันที่2ของการเดินทาง <coughs> เสียงไม่มีได้เจอกับ พวกพี่ๆที่มาพักด้วยกัน ก็เลยไปนั่งกินข้าวกับเขา เลยนอนดึกเลยครับยาวเลย วันนี้ผมมีเวลาถ่ายคลิปอีกแค่วันเดียวเท่านั้นซึ่งจะต้องออกไปถึง บ่อแก้วจอมทองแล้วพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องตีรถกลับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันที่2เนี่ย จะมีอะไร
และนี่คือวันที่2หรือวันสุดท้ายของการเดินทางครับ รู้สึกเสียดายมากๆเลยที่ได้อยู่แม่ตื่นน้อยไปหน่อย ที่นี่เป็นเมืองที่น่ารักมากๆเลยครับผู้คนก็น่ารักเมืองก็น่ารักครับ มีโอกาสนี้กลับมาจริงๆที่เนี่ยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือสำหรับผมเนี่ย ไม่ว่า จุดหมายปลายทางมันจะดีแค่ไหนหรือระหว่างทางมันจะสวยมันจะฟินแค่ไหน แต่การที่ ได้เดินทางแล้วได้เจอมิตรภาพดีๆผมถือว่าการเดินทางนั้น สิ้นสุดแล้วสมบูรณ์แบบแล้ว ที่เหลือคือโบนัสครับ ส่วนเส้นทางหลังจากนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับจะเป็น บางช่วงนี่เหมือนขับอีตองแถวบ้านผมเลยแล้วก็จะขับอยู่ในที่สูงจะเจอต้นสน3ใบครับเป็นหลักฐานว่าเราขับรถอยู่บนความสูงเกินกว่า 1,000 เมตรจากระดับน้ำทะเล
และนี่ก็เป็นจุดสุดท้ายของการเดินทางของผมนะครับ สรุปรวมระยะทางจากอำเภอแม่สอดมาจนถึงสามแยกเส้น105เนี่ยรวมประมาณ 250 กิโล อันนี้คือผมก็นับรวมที่แบบแวะนู่นแวะนี่ด้วยเลยนะไม่มากหรอก ก็จะมีเส้นทางแม่สอด แม่ละมาด เลอตอ แม่ตื่น อมก๋อย แล้วก็มาบรรจบที่กิ่วลมครับ เป็นเส้นทางที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ โดยเฉพาะ เส้นเลอตอ มันเป็นอะไรที่โคตรจะว้าวอ่ะแบบว้าวมากๆเลย ผมจะกลับมาอีกแน่นอนในช่วงฤดูฝน เพราะว่าเสียดายมากๆที่ไม่ได้มาฤดูฝน ช่วงนี้มันก็ดีแหละครับ แต่ว่าแดดมันจ้าไปหน่อย แล้ว พวกต้นไม้หรือ นาขั้นบันไดอะไรเขาก็เหลืองไปหมดแล้วนะ เป็นเส้นทางอีกหนึ่งเส้นทางที่ผมแนะนำมากๆเลยสำหรับคนชอบขับรถนะ เดี๋ยวจะปัก พิกัดเส้นทางไว้ให้ทั้งหมดเลยเผื่อใครจะมาตามรอยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่
ในตอนที่การเดินทางจบลงมันมีความคิดหนึ่งโผล่ขึ้นมาว่าเฮ้ยเรายังกล้าอยู่นะ กูยังมีไฟนี่ว่า ทำให้รู้ว่าเราไม่ยอมแพ้ต่อความกลัวไอ้สิ่งพวกนี้เติมเต็มความรู้สึกอยากเดินทางเสมอเลยครับ เหมือนโลกที่เราไม่เคยเห็นมันจะคอยทุบเราซ้ำๆให้ตัวเล็กลงและเหมือนกับตอกย้ำว่าธรรมชาติมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ยิ่งได้อยู่บนเส้นทางที่ไม่รู้จักนานเท่าไหร่มันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นตามเลขไมล์ ยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งชัดเจน ผมคิดว่างั้นนะ